มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านประธานกรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์ โรคไข้เลือดออกในโรงเรียน ในวัน Big Cleaning Day ของจังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ โรคไข้เลือดออกเป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศไทยมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว และรัฐบาล ได้พยายามหาแนวทางแก้ไขมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สอง แต่แนวโน้มอัตราป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ยังคงสูงขึ้นตามลำดับ โดยมีลักษณะการระบาดที่เปลี่ยนแปลงไป คือ การระบาดของโรคในปัจจุบัน มีการระบาดตลอดทั้งปี ซึ่งจะมีการระบาดสูงสุดในช่วงฤดูฝน แต่จะมีการระบาดต่อเนื่องเกือบทุกปี พบได้ทั้งในเขตเมืองและเขตชนบท ทั้งนี้เนื่องจากสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป การคมนาคมสะดวกทำให้การระบาดรวดเร็วขึ้น จากข้อมูลทางระบาดวิทยาของโรคไข้เลือดออกจังหวัดบุรีรัมย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายงานผู้ป่วยทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย คิดเป็นอัตราป่วย สามสิบสี่จุดสามเจ็ด ต่อแสนประชากร มีการระบาดกระจายทุกอำเภอ และคาดว่า ในช่วงฤดูฝนนี้ จะมีการระบาดของโรคไข้เลือดออกเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียน โดยเฉพาะหากเกิดการระบาดในโรงเรียน จะทำให้การควบคุมโรคดำเนินการได้ยากและสูญเสียทรัพยากรเป็นจำนวนมาก เพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าว จำเป็นต้องมีการเร่งรัดป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียน เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกก่อนการเปิดภาคเรียน เพื่อทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ลดความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคในโรงเรียน ดังนั้นจังหวัดบุรีรัมย์จึงได้จัดสัปดาห์การรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกในโรงเรียน จังหวัดบุรีรัมย์ขึ้นในวันที่ สิบสองถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน ในครั้งนี้ ระดับจังหวัดจัดขึ้นที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชกรุณวิทยา และได้กำหนดให้มีการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกจังหวัดบุรีรัมย์ในโรงเรียนก่อนการเปิดภาคเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกัน ทุกอำเภอ ทุกโรงเรียน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยคณะครู นักเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีการจัดนิทรรศการ การให้ความรู้สาธิตการสำรวจและกำจัดลูกน้ำยุงลาย จาก สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ห้านครราชสีมา เพื่อส่งเสริมความรู้แก่นักเรียน และในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบวัสดุอุปกรณ์เพื่อใช้ในการออกดำเนินการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลูกน้ำยุงลายกำจัดยุงลายในโรงเรียนแก่ผู้แทนภาคส่วนต่างๆ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกับผมให้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์ ได้กรุณามอบวัสดุดังกล่าว และกล่าวเปิดการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน ของจังหวัดบุรีรัมย์เป็นลำดับต่อไป